สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เรามาชื่นชมนะคะด้านการแสดงของน้องซ่งจูเอ๋อของพวกเราดีกว่านะคะก็คือต้องให้การสนับสนุนน้องเขาเยอะๆนะคะเพราะว่าน้องเขาก็โดนเหมือนกับเข้าใจผิดมาช่วงระยะเวลาที่ยาวนานเนาะสองปีกับการที่ไม่ได้มีผลงานใดๆออกมาทางหน้าจอเลยนะคะกับการที่ต้องรอตรวจสอบเรื่องราวของภาษีสำหรับเรื่องนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอืมเป็นเป็นการที่แบบเออเสียจังหวะเวลาชีวิตไปช่วงหนึ่งเลยที่กำลังมาลุ่งๆของน้องซ่งจูเอ๋อนะคะทีนี้พอกลับมาแล้วเนาะสำหรับผลงานการแสดงนะคะไม่ว่าจะเป็นร่าปีศาจพิฆาตรักซึ่งแสดงกับคุณเหรินเจียหลุนนั้นนะคะน้องเขาก็แสดงได้ดีมากทีเดียวนะคะแต่อย่างไรก็ตามยังไม่ใช่ว่าทักษะการแสดงจะยังแบบไร้ที่ติอะไรแบบนี้ก็ไม่ใช่แต่ถ้าถามว่าน้องเขาพัฒนาขึ้นมามากมายก็ถือว่ามากมากเลยนะคะน้องเขาเข้าวงการมาตั้งแต่ช่วงตอนเด็กๆเด็กมากๆนะคะพวกเราก็เห็นพัฒนาการของน้องเขามาเรื่อยๆค่ะทีนี้พอมาปรปักษ์จำนนเนาะด้วยความที่โอ้โตเป็นสาวสะพรั่งเลยนะคะแล้วก็สวยมากๆแล้วก็ฉากที่ต้องเขาเรียกว่าฉากที่ต้องมาเล่นในเรื่องปรปักษ์จำนนก็จะเป็นฉากที่เป็นผู้ใหญ่นะคะขึ้นมาขึ้นมาอีกมากๆเลยเพราะว่าต้องมีเรื่องราวของภาระที่ต้องรับผิดชอบปกป้องนะคะคนในตระกูลแล้วก็คนในพื้นที่นะคะประชาชนในพื้นที่ของตระกูลเฉียวที่ต้องดูแลด้วยก็ยิ่งเป็นการทำให้น้องเขาได้แบบเจริญเติบโตในวงการบันเทิงได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าในโปรเจกต์นี้ก็เป็น S Plus แล้วก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับแบบตัวตึงนะคะผู้กำกับอย่างคุณเติ้งเคอซึ่งก็มีฝีไม้ลายมือในเรื่องราวของจีน costume โบราณเนี่ยสูงมากๆเลยคือคุณเติ้งเคอนี่เขาก็จะเก่งในเรื่องของจีนโบราณแล้วก็แนวของเทพเซียนเซียนเสียด้วยนะคะในตอนนี้นะคะก็ต้องยินดีกับปรปักษ์จำนนมากๆเลยค่ะจากเริ่มต้นเนาะ Rating Global International แปดจุดหนึ่ง นะคะมาวันนี้เนี่ย แปดจุดสี่ แล้วเพื่อนๆค่ะขอให้ขึ้นไปแบบชิวๆเลยนะคะขึ้นถึงเก้าได้ยิ่งดี <laughs> ลุ้นนะลุ้นนะคะเอาล่ะเอาใจช่วยค่ะก็ตอนนี้นะคะในการโหวตเนาะหลายๆแพลตฟอร์มเดี๋ยวช่วงสิ้นสุดสัปดาห์นี้พวกเราก็คงจะได้เห็นกันในชาร์ตของนักแสดงซึ่งนี่ก็เชื่อว่าคุณหลิวอี้หนิงก็คงจะขึ้นมาในฝ่ายชายด้วยแล้วก็ซ่งจูเอ๋อเองก็น่าจะขึ้นมานะคะอยู่ในลำดับ top ๆของฝ่ายหญิงด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าละครก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของทุกๆแพลตฟอร์มอยู่แล้วนะคะก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจกับน้องซ่งจูเอ๋อแล้วก็ทีมงานด้วยแล้วก็เขามีการไลฟ์กันใช่ไหมคะก็สนุกสนานเนาะเออไว้เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งว่ากลุ่มนักแสดงของเรื่องปรปักษ์จำนนเขาไลฟ์กันนะคะมีอะไร เป็นแบบที่แบบเพลินๆให้พวกเราได้ขำๆแล้วก็มีอะไรเป็นเนื้อหาสาระซึ่งจะเอามาเมาท์มอยกันต่อได้บ้างนะคะก็สำหรับฉากร้องไห้ของน้องซ่งจูเอ๋อนั้นเอาสิบเต็มสิบไปเลยนะคะแต่ว่าการเป็นนักแสดงก็จะร้องไห้แค่อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหมแอดหวานถึงใช้คำว่าคือทักษะการแสดงของน้องเขามีความพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมากแต่ก็ยังไม่ใช่ที่อยู่ในจุดที่แบบไร้ที่ติอะไรแบบนี้ยังพัฒนาได้อีกนะคะก็สู้ๆเนาะน้องซ่งจูเอ๋อนะคะแล้วก็โอกาสของน้องเขาที่ได้ประกบกับพระเอกซึ่งเป็นขวัญใจของคนทั้งในประเทศจีนแล้วก็ในต่างประเทศด้วยไม่ว่าจะเป็นคุณเหรินเจียหลุนนะคะแฟนคลับก็มากมายเช่นเดียวกันแล้วก็ ซี พี ทั้งหลายอะไรเงี้ยก็มีความเป็นแบบเกอร์เนาะเป็นพี่ชายเป็นน้องสาวอะไรเงี้ยก็ดูน่ารักดีไม่มีไม่มีเรื่องราวของความดราม่ากันระหว่างแฟนคลับด้วยนะคะแล้วก็มาประกบกับทางคุณหลิวอี้หนิงคุณหลิวอี้หนิงก็เป็นพี่ชายที่แบบแสบๆเนาะก็ดูแล้วก็ในเบื้องหลังที่มีการปล่อยออกมาในการถ่ายทำก็มีการแกล้งกันแล้วก็บางทีก็มีการหยอกล้อกันน่ะก็ feel เหมือนเพื่อนแบบพี่ชายน้องสาวอะไรเงี้ยนะคะ <laughs> ก็ดูน่ารักดีมากๆเลยละค่ะทีนี้นะคะในส่วนของเรื่องเอาเอาเรื่องปัจจุบันที่แบบ on air มาเรียบร้อยแล้วดีกว่าหลังจากที่น้องเขาผ่านมรสุมเรื่องของภาษีมานะคะนั่นก็คืออ่ะเรามาพูดถึงเรื่องล่าปีศาจพิฆาตรักกันก่อนนะคะน้องเขารับบทเป็นแม่นางต้วนนะคะต้วนปันปั้นเฉียนั่นเองก็เป็นหญิงสาวซึ่งมีพรสวรรค์พิเศษเนาะที่ดวงตาสามารถมองเห็นปีศาจได้นั่นเองค่ะก็เรียกได้ว่านะคะพัฒนาบทจากตอนช่วงแรกเป็นคุณหนูที่แบบดูใสๆเชื่องเชื่องขาดความมั่นใจเพราะว่าสิ่งที่นางมองเห็นถูกมองว่าเป็นคนประหลาดนะคะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครต้องการให้ให้นางพูดถึงในตอนที่อยู่ในครอบครัวอะไรเงี้ยแต่แล้วบทก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆหลังจากที่ได้แท็กทีมกับพระเอกทำงานร่วมกันกับพระเอกได้เห็นปีศาจบ่อยขึ้นก็กลายเป็นว่ารู้สึกดีละเพราะว่าพรสวรรค์เนี้ยสามารถเอามาช่วยคนได้นะทั้งคนในครอบครัวของตัวนางเอกเองแล้วก็คนคนอื่นๆประชาชนทั่วไปซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าเธอนั้นสามารถจะรักษาจังหวะนะคะการแสดงให้มีเขาเรียกว่าให้คนอินเข้าไปได้ด้วยแล้วก็เข้าถึงบทบาทด้วยนะคะโดยเฉพาะนั่นแหละก็ให้รางวัลไปกับฉากที่ต้องใช้อารมณ์ในเรื่องของการร้องไห้เป็นดาราที่ร้องไห้ได้สวยมากอีกหนึ่งคนเลยทีเดียวนะคะความสำเร็จเนาะของเรื่องล่าปีศาจพิฆาตรักนะคะเจนี้ก็ on air ที่แพลตฟอร์ม ไอชีอี นะคะก็พุ่งเกินนะคะ เก้าพัน ไปแล้วก็คือดัชนีความนิยมนะเกิน เก้าพัน ขึ้นไปอยู่แล้วนะคะตั้งแต่ในช่วงของสัปดาห์แรกที่มีการ on air นะคะแล้วก็ยอดชมนะคะในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยก็เกินสองร้อยล้านครั้งขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แน่นอนว่า มันก็เป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนั่นเองก็ถือว่าการกลับมานะคะของน้องซ่งจือเอ๋อก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งทีนี้ด้วยความที่มันเป็นเซียนเซียเนี่ยอาจจะไม่ใช่โซนที่ละครที่หลายๆคนนั้นอยากจะดูเอาง่ายๆเพราะว่ามันจบแบบเศร้าๆเพราะว่าพระเอกนางเอกนั้นจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยนะคะซึ่งพวกเราก็รู้กันตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นที่แบบเออเรตติ้งมันแปดกว่าก็จริงแต่มันก็แปดแบบเออนิดๆอะไรอย่างนี้นะคะเรตติ้ง international ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะน้องซ่งจูเอ๋อเป็นดาราที่ขึ้นกล้องนะแอดหวานว่านะคะเพราะว่าน้องเขาดูสวยแล้วก็ทุกมุมอะไรเงี้ยสันจมูกอะไรเอ่ยอะไรแล้วก็เออมีเรื่องริมฝีปากเนาะก็น่ารักมีความเป็นแบบแอปเปิลแอปเปิลรูปหัวจงหัวใจนะคะน้องเขาแบบเออเกิดมาเพื่อเป็นเพื่อเป็นซูเปอร์สตาร์เกิดมาเพื่อเป็นดารานี่แหละเอาง่ายๆ <laughs> เอาละค่ะทีนี้นะคะพอมาเรื่องของปรปักษ์จำนนนะคะเรื่องนี้บอกเลยว่าน้องเขาเนี่ยตั้งแต่ตั้งโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วแล้วก็รู้ว่าน้องซ่งจูเอ๋อนั้นเป็นนางเอกเนี่ยทุกคนก็มีความคิดเห็นเดียวกันก็คือน้องเขาเป็นเสี่ยวเฉียวซึ่งเดินออกมาจากนวนิยายต้นฉบับนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนก็รอชมว่าน้องเขาจะเอาอยู่ไหมสำหรับบทนี้ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะบทในนิยายต้นฉบับไม่ได้ยากอะไรนะคะเพราะว่าใช้ความนุ่มนวลแล้วก็ใช้สติปัญญาแค่ภายในบ้านเท่านั้นก็สามารถจะเอาพระเอกได้อยู่แล้วทีนี้พอมา on air ปุ๊บนะคะก็เปิดหูเปิดตาผู้ชมอย่างพวกเราเลยค่ะเพราะว่าบทนางเอกไม่ใช่แค่เท่านั้นแบบในนิยายต้นฉบับแล้วนะคะนางเอกนั้นมีความรู้เรื่องกลยุทธ์ด้วยอะไรด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการวางแผนการป้องกันประชาชนป้องกันเมืองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็การที่จะแบบงัดข้อกับพระเอกของพวกเรานี่ก็ทำแบบเผชิญหน้าเลยนะคะซึ่งณจุดนี้ก็เป็นความแตกต่างจากในนวนิยายต้นฉบับก็ให้อีกรสชาติหนึ่งค่ะก็มีความสนุกสนานแล้วก็ทำให้พวกเราก็มีความอยากติดตามอยากดูมากขึ้นนะคะเพราะว่านางเอกก็ไม่ได้ยอมคนนั่นเองก็เอาคืนพระเอกในทุกช็อตเช่นเดียวกันทั้งทางตรงทางอ้อมนางเอกของเราก็เอาคืนทุกทางเช่นเดียวกันแล้วพระเอกเนาะก็ความน่ารักนั่นแหละโบแล้วโบอีกแน่นอนนะคะสำหรับพระเอก <laughs> ปรปักษ์จำนนค่ะก็อยากจะดูว่าเออฉากที่จะต้องคงไม่มีคงมีไม่เยอะเนาะฉากที่ต้องอยู่บนเตียงต้องอะไรเงี้ยเพราะในนิยายต้นฉบับมันก็ดุเดือดอยู่นะคะเพราะว่าท่านเว่ยเสานี้หลงเมียมากเลยนะคะรักเมียมากค่ะชอบนอนกับเมียเป็นที่สุดแล้วเขาเขาไม่มีไม่มีเมียน้อยไงเออก็ให้เขาเถอะเขาอยากนอนกับเมียก็ดีแล้ว <laughs> ก็นอนบ่อยหน่อยอะไรบ่อยหน่อยนะคะจริงๆแล้วอ่ะมีเรื่องอื่นที่แบบเออพระเอกคือหลงนางเอกมากกว่านี้อีกนะอย่างที่เรื่องที่แอดหวานเล่าให้เพื่อนๆฟังในตอนนี้นะคะผลิบานอยู่กลางใจเพื่อนๆไปฟังสิโอ้ <laughs> พระเอกอ่ะ จองนางเอกมาตั้งแต่นางเอกอายุประมาณหกขวบเพื่อนๆคิดดูแล้วพระเอกเนาะด้วยความที่เป็นคนที่ได้รับโอกาสในการฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่เนาะวิญญาณของพระเอกมาเข้าร่างของตัวเขาเองในตอนที่เขาอายุประมาณหกขวบเช่นเดียวกันโอ้ยนะคะน่ารักมากเลยเพื่อนๆไปฟังนะผลิบานอยู่กลางใจนะคะช่องลำนำรักนักเขียนนะคะเอาล่ะกลับมาเรื่องนี้นะคะน้องซ่งจูเอ๋อเองนะคะน้องเขาที่ประเทศจีนหรืออะไรก็ตามไม่รู้ที่ไทยมีไหมก็มีกลุ่มที่คอยกันแนะกันแหนเนาะกลุ่มที่เรียกว่า hater น้องเขาเช่นเดียวกันแต่ว่าจุดนี้ก็ไม่ต้องกังวลมากนะคะเพราะว่าดังในระดับหนึ่งอ่ะมันก็ต้องมี hater อยู่แล้วแล้วก็ตัวของน้องเองเนาะก่อนที่จะประสบปัญหาเรื่องที่ต้องหยุดไปในการที่จะต้องโดนตรวจสอบภาษีเนี่ยน้องเขามีโปรเจกต์ซีรีส์ที่ขึ้นไว้เนาะ ที บี เอ อะค่ะเพื่อนๆเป็นสิบโปรเจกต์เลยนะเพราะฉะนั้นในตอนนี้พวกเราก็ต้องมาดูกันว่าโปรเจกต์เหล่านั้นเนี่ยก็คือจะยังคงอยู่กับน้องซ่งจูเอ๋อไหมแต่ว่าบางเรื่องก็มีการเปิดกล้องถ่ายทำไปเรียบร้อยบ้างแล้วแต่อย่างไรก็ตามก็เหลือไม่ต่ำกว่าแปดหรือเจ็ดเรื่องอยู่ดีนะคะเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าโปรเจกต์เหล่านั้นจะกลับมาที่น้องซ่งจูเอ๋อของพวกเราไหม investor ยังคงแบบมั่นใจนะคะพร้อมที่จะลงทุน ในการที่ได้น้องซ่งจูเอ๋อมาเป็นนางเอกอีกไหมนะคะพวกเราก็ก็คอยติดตามและการแต่งอะไรก็ตามน้องซ่งจูเอ๋อนั้นอยู่มาในตอนนี้ก็ถือว่าอยู่มาค่อนข้างจะมั่นคงนะในวงการบันเทิงจีนนะคะเพราะว่าน้องเขาก็เติบโตมาในกองถ่ายแหละแล้วก็รู้จักกับแบบผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนเนาะเพราะว่าน้องเขามาตั้งแต่เด็กอย่างที่พวกเรารู้เพราะฉะนั้นก็ขอให้น้องเขามีโอกาสเนาะได้เจอได้ประกบกับพระเอกรุ่นพี่หลายๆคนตอนนี้น้องเขาก็ยังอายุน้อยอยู่แล้วก็ตอนนี้ทักษะการแสดงน้องก็คิดว่าน่าจะยังอยู่กับตัวน้องเนาะถึงแม้ว่าในช่วงสองปีจะไม่ได้มีการถ่ายทำซีรีส์ใดๆเลยนะคะก็เดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันอย่างไรก็ตามนะคะน้องซ่งจูเอ๋อก็ยังถือเป็นดาราในรุ่นเก้าสิบห้าที่พวกเราก็คุ้มค่านะคะแก่เวลาอันอันแต่ละวันที่พวกเราจะต้องนอนดึกหรือต้องดูละครอะไรเนี้ยแอดวานก็ยังคิดว่าคุ้มค่าที่เราจะดูผลงานของน้องซ่งจูเอ๋อนั่นเองนะคะดีกว่ามากมายคือดีกว่าอีกหลายๆคน <laughs> จุดๆๆนะคะเอ่ยชื่อไม่ได้อะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะแล้วก็เพื่อนๆคิดเหมือนแอดวานไหมนะคะหรือว่าคิดมีความคิดเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับน้องซ่งจูเอ๋อบ้างก็สามารถที่จะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันบ้างนะคะแล้วก็เพื่อนๆรู้จักน้องซ่งจูเอ๋อจำน้องได้เนี่ยตอนเรื่องอะไรนะคะซีรีส์เรื่องอะไรสำหรับแอดวานก็คงเป็นนั่นแหละนาจาแน่นอนน่ารักตลอดนาจาจำได้สองคนเลยนะคะนั่นก็คือลีโออูด้วยนะคะก็เป็นขวัญใจมาถึงตอนนี้เลยแต่น้องเขาเงียบๆนะช่วงนี้ในเรื่องของละครนะคะสำหรับน้องลีโอเดี๋ยวถ้ามีข่าวอัปเดตเดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ